ข่าวสั้นทันโลก ฝากกดติดตามด้วยนะคะ เราชนะ เช็คสิทธิ ตรวจสอบสถานะไม่มีสมาร์ทโฟนใช้บัตรประชาชนใบเดียวลงทะเบียนเริ่ม สิบห้า กุมภาพันธ์ ข่าวดีสำหรับผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟนเพื่อลงทะเบียน เราชนะเช็คสิทธิตรวจสอบสถานะสามารถใช้บัตรประชาชนใบเดียวลงทะเบียนได้ที่สาขาธนาคารกรุงไทย หรือจุดบริการเคลื่อนที่รับลงทะเบียน ตั้งแต่ สิบห้าถึงยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อัปเดตมาตรการ เราชนะ มาตรการรัฐที่เข้ามาช่วยเหลือและบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า โดยเฉพาะกลุ่มที่มีรายได้น้อย อาชีพอิสระเกษตรกรบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ รวมถึงกลุ่มที่เคยได้รับสิทธิคนละครึ่งหรือเราเที่ยวด้วยกัน ด้วยการจ่ายเงินเยียวยา เจ็ดพัน บาทแบ่งโอนเป็นรายสัปดาห์ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังและบัตรคนจนแต่ขณะเดียวกันยังคงเกิดข้อติดขัดสำหรับบุคคลบางกลุ่ม โดยเฉพาะผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟนสำหรับการลงทะเบียนเราชนะผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม รวมถึงกลุ่มที่ไม่สามารถเข้าใช้งานแอปพลิเคชันเป๋าตัง ซึ่งเป็นช่องทางในการรับเงินเยียวยาและช่องทางของการใช้จ่ายซื้อสินค้าและจ่ายค่าบริการกับร้านค้าที่เข้าร่วมมาตรการ ข่าวดีสำหรับผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟนเพื่อลงทะเบียน เราชนะเช็คสิทธิตรวจสอบสถานะสามารถใช้บัตรประชาชนใบเดียวลงทะเบียนได้ที่สาขาธนาคารกรุงไทย หรือจุดบริการเคลื่อนที่รับลงทะเบียน ตั้งแต่ สิบห้าถึงยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อัปเดตมาตรการ เราชนะ มาตรการรัฐที่เข้ามาช่วยเหลือและบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า โดยเฉพาะกลุ่มที่มีรายได้น้อย อาชีพอิสระเกษตรกรบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ รวมถึงกลุ่มที่เคยได้รับสิทธิคนละครึ่งหรือเราเที่ยวด้วยกัน ด้วยการจ่ายเงินเยียวยา เจ็ดพัน บาทแบ่งโอนเป็นรายสัปดาห์ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังและบัตรคนจนแต่ขณะเดียวกันยังคงเกิดข้อติดขัดสำหรับบุคคลบางกลุ่ม โดยเฉพาะผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟนสำหรับการลงทะเบียนเราชนะผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม รวมถึงกลุ่มที่ไม่สามารถเข้าใช้งานแอปพลิเคชันเป๋าตัง ซึ่งเป็นช่องทางในการรับเงินเยียวยาและช่องทางของการใช้จ่ายซื้อสินค้าและจ่ายค่าบริการกับร้านค้าที่เข้าร่วมมาตรการ กำหนดโดยมีขั้นตอนดังนี้ขั้นตอนลงทะเบียนเราชนะผู้ไม่มีสมาร์ทโฟนสำหรับลงทะเบียนผ่านหน้าจอของธนาคารกรุงไทยจะมีระบบลงทะเบียนให้คล้ายๆกับที่ประชาชนทั่วไปลงทะเบียนปกติผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม เพียงแต่ระบบนี้จะไม่ได้เปิดให้คนทั่วไปเข้ามาสามารถเข้าได้เฉพาะเจ้าหน้าที่ระบบธนาคารกรุงไทยซึ่งข้อมูลที่ต้องระบุได้แก่ชื่อนามสกุลเลขบัตรประจำตัวประชาชนของผู้ลงทะเบียนข้อมูลสำหรับการติดต่อเช่น ความสัมพันธ์ของผู้ติดต่อได้ชื่อผู้ที่ติดต่อได้และเบอร์โทรศัพท์ที่ติดต่อได้เป็นต้นซึ่งอาจเป็นตัวเองได้อาจเป็นเบอร์โทรศัพท์ได้ในส่วนของขั้นตอนการยืนยันตัวตนผ่านเครื่องของธนาคารกรุงไทย หรือเครื่อง อี ดี ซี เพื่อยืนยันว่าเป็นเจ้าตัวจริงๆมีทั้งหมด สี่ ขั้นตอนดังนี้เสียบบัตรประชาชนเข้าไปกำหนดพินหกหลักซึ่งรหัสนี้จะนำไปใช้จ่ายที่ร้านค้าในการใช้สิทธิเราชนะประชาชนต้องถ่ายรูปภาพใบหน้า ถ่ายรูปบัตรประชาชนเมื่อทำเสร็จรอผลเราชนะเช็คสิทธิตรวจสอบสถานะถ้าผ่านถึงจะได้รับเงินมาตรการเราชนะโดยเมื่อได้สิทธิจะได้รับวงเงินเข้าบัตรประชาชนเป็นรายสัปดาห์เงินเข้าทุกวันศุกร์สัปดาห์ละ หนึ่งพัน บาทซึ่งงวดแรกจะได้รับวันที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน สี่พัน บาทเนื่องจากจ่ายตกเบิกเดือนกุมภาพันธ์ด้วยและงวดถัดไปจะได้รับ หนึ่งพัน บาทจนครบ เจ็ดพัน บาท ทั้งนี้การใช้สามารถใช้จ่ายผ่านบัตรประชาชนสำหรับการซื้อสินค้าหรือชำระบริการจากร้านค้าธงฟ้าราคาประหยัดพัฒนาเศรษฐกิจท้องถิ่นร้านค้าคนละครึ่งและร้านค้าเราชนะใช้สิทธิเราชนะได้ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ข่าวสั้นทันโลก ฝากกดติดตามด้วยนะคะ